สองแปด
น่านี่หลุดนี่ หลุดมาเลย
โอ้โหโชคดีร้ายจริงเลย นะไม่ใช่มีแต่ง่ายๆเลย
สองเก้า
พอยังโอ้ยเลขยีน้ำหนึ่งเลยศูนย์แปดแปด
สวัสดีครับคุณผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่วัดกู้นะครับ อยู่ที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับ ก็คลิปนี้จะมาตามติดตัวเลขจาก ไก่นำโชคนะครับ ก็จัดทำขึ้นเป็นงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อย หกสิบสี่นะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ในเรื่องของตัวเลขแอดเองก็เป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอนะครับ ก็อยากจะนำตัวเลขมาแบ่งปันคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกๆท่าน ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็ลองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็สำหรับในส่วนของตัวเลขในงวดนี้นะครับ เราจะมาตามติดตัวเลขจากไก่นำโชคนะครับ ก็จะให้เจ้านำโชคจิกลอตเตอรี่ให้เหมือนเดิมนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็เป็นงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณผู้ชมและ เอฟ ซี ทางบ้านทุกๆท่านก็มาติดตามรับชมตัวเลขไปด้วยกันนะครับ
โชคไงจิกให้ไงหนึ่งหกศูนย์
อ๋อ
เขาเรียกว่าบุญมีแต่กรรมบัง
เขาบอกว่า มันอยู่ข้างหน้า ไม่เอามันก็จิกอะสิ
อ๋อโชคจิกให้แต่ว่าเขาไม่เอาเขาไม่ชอบ
ใช่ไม่เอาหนึ่งหกศูนย์เขาบอกว่ามันอยู่ข้างหน้าเขาก็เลยไม่เอามันก็เลยจิกกันสิเขาพูดอย่างนี้
ก้อน ใบก็เยอะด้วยนะ ใบก็ประมาณ
แล้วมันออกจริงๆเลยหนึ่งหกศูนย์
โอ้ย ข้างล่างข้างล่างนี่
หนูเลยมาเลย
ขอหน่อยขอหน่อยเร็ว ขอหน่อยเร็ว ขอหน่อยขอหน่อย ขอรางวัลหน่อยเร็ว โชค มีรางวัลข้างล่าง ขอรางวัลหน่อย เร็ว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  ขอรางวัลที่หนึ่งเลย เร็วเร็วเร็ว มีสวยสวย มีสวยอยู่ตรงนี้ ดูก่อนดูก่อนเลย ดูก่อนหน่อย เร็วเร็วทำเงินทำเงิน ทำเงินหน่อยเร็ว โชคดีโชคดีเร็ว โอ้ขอลาบขอลาบ ขอหน่อยขอหน่อยไม่ยอมมองเลยเหรอ
ไก่ก็คือ
ขอหน่อย
คำว่าไก่เหรอศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ซื้อไปเลย
ขอหน่อยขอหน่อยเร็ว ขอโชคขอลาบหน่อย
ไก่อะ
ใบเดียวก็ได้เลย ขอหน่อยขอหน่อย ข้างล่างข้างล่าง โอ้ นี่นี่อยู่ข้างล่างนี่ ขอหน่อยขอหน่อยเลย ขอเดินไหนก็ได้ อ่ะ นี่นะ โชค จิกเลยจิกเลยดึงเลย นี่นี่เดี๋ยวนี้โชค เดี๋ยวนี้ทำเงินทำเงิน นี่ เร็ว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  อ่า อ่า อ่ะ จะเคลียร์เยอะ
อยากจะคุยเลยทีเดียว
คือกระจาย คือกระจายเร็วๆ ขอหน่อยขอหน่อย ขอหน่อยเร็ว ลูก ขอหน่อยขอหน่อยเร็ว เร็วเขาจะมาเยอะแล้ว เร็ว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  เร็ว ขอโชคขอลาภ นี่อยู่ข้างล่างนี่ เนี่ย โชค มัน ยังไม่ขาย
เล่นอย่างเดียวไม่มีหรอกหน้าตาแบบเนี้ย
เนี่ย
น้อย
ใบเดียวก็ได้อะ ดูหน่อยดูหน่อย
ไหนไหนไหนลูกไหนไหนไหน
ดูหน่อยแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งลง มันจะได้กินน้ำ ข้างล่างข้างล่างนี่ สองใบ ใบเดียวก็ได้อะ
อยากเก๊กมาก
ตรงไหน คิดดีๆนะ อืมอืม อืม เอาจีกเลยจีกเลย อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า อ่าพอแล้วเออจีกเลย จีกจีกเออ ขอหน่อยขอหน่อย ขอให้ถูกรางวัลนะให้แล้วนะขอให้ถูกรางวัลนะคะ รวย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  ถูกรางวัลถูกรางวัลโชคจีกให้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ หนึ่งแปดห้า แล้วก็หนึ่งสามห้า โชคดีจ้าขอให้ถูกรางวัลนะคะ เฮงเฮงรวยรวย จ้า
อะไรอีกอะ
มัน
หลุดแล้วหลุดยัง อันไหนหลุดนะเอาอันนั้นเลยนะ
ไหนหลุดก็เอาเลย
แม่รออยู่ แม่รออยู่แม่จ้องนะ อย่าขี้นะ
อะไร
ผิดนะ
สองแปด
น่านี่หลุดนี่ หลุดมาเลย
โอ้โหโชคดีร้ายจริงเลย นะไม่ใช่จะง่ายๆนะ สองเก้า พอยัง โอ้ยเลขยีน้ำหนึ่งเลยศูนย์แปดแปด นะ
สองแปดห้าสองเก้า รวยรวยเฮงเฮงถูกหวยงวดนี้นะจ๊ะ
มีเงินแค่นี้ให้หนูซื้อเหรอ กลับบ้านหนูจนคราวก่อนเดินกลับบ้านไม่มีตังค์เอาใจไหน ตอนนี้พอนั่งรถได้ ได้ นั่งรถกลับคราวก่อนหนูไม่มีเงินเลยหนูเดินกลับบ้าน ขาย บ้าน ตลาด อันนี้นั่งรถได้
ก็สำหรับตัวเลขนะครับในงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งวันนี้นะครับก็ให้ไก่นำโชคครับขึ้นทั้งหมดสองแผงนะครับก็ได้เลือกแผงละหนึ่งใบครับแผงแรกก็ใช้ปากจิกนะครับส่วนอีกแผงหนึ่งก็ใช้เท้าเขี่ยไปเขี่ยมาจนลอตเตอรี่กระเด็นออกมาจากแผงลอตเตอรี่เลยนะครับก็ตัวเลขนะครับที่นำมาฝากคุณผู้ชมก็เป็นหมายเลขตามนี้นะครับก็ถ้าหากสมาชิกท่านใดดูแล้วก็ลองแคปหน้าจอไว้นะครับเผื่อจะได้โชคได้ลาภจากไก่นำโชคที่วัดกู้อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีครับ ก็นำมาเพื่อเป็นแนวทางเป็นเพียงเท่านี้นะครับสมาชิกท่านใดนะครับรับชมแล้วถ้าชอบก็สามารถตามได้นะครับหรือว่ารับชมแล้วยังไม่ชอบยังไม่ถูกใจก็ผ่านได้เลยนะครับคลิปนี้ผมก็จัดทำขึ้นแค่เป็นแนวทางครับถ้าดูแล้วชอบก็ฝากกดไลค์ครับถ้าถูกใจก็ฝากกดแชร์ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับก็ขอให้ทุกคนทุกๆท่านจงโชคดีตลอดปีและตลอดไปครับ ขอขอบคุณมากครับ